หนังเริ่มต้นด้วยเด็กสาวชื่อเอเวอร์เพื่อนของเธอขับรถมารับไปโรงเรียนหลังจากนั่งในรถของเพื่อนแล้ว เธอก็เริ่มคุยกับเพื่อนจากบทสนทนาของพวกเขาเราได้เรียนรู้ว่าพวกเขากำลังจะไปเที่ยวระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันเพื่อนของเอเวอร์ขับรถชนคนขี่จักรยาน ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเอเวอร์ลงจากรถเพื่อขอโทษเขาแต่เมื่อเธอเห็นเขาเขาคือเพื่อนของเธอชื่อแรนเดอร์แรนเดอร์ไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนบางคนจากโรงเรียนของพวกเขาก็มาด้วยพวกเขาขว้างเครื่องดื่มใส่แรนเดอร์และประพฤติตัวไม่ดีกับเขา หลังจากนั้นเมื่อพวกเขามาถึงโรงเรียนครูของพวกเขาก็ให้ทุกคนนั่งบนรถบัสและรับโทรศัพท์จากทุกคน และเมื่อทุกคนนั่งบนรถบัสครูของพวกเขาก็เล่าเรื่องการเดินทางให้พวกเขาฟังแต่ไม่มีใครฟังเขาอย่างตั้งใจ และรถบัสของพวกเขาก็ออกเดินทางไปเที่ยว และหลังจากนั้นไม่นาน เราก็เห็นครูของพวกเขาซึ่งเป็นผู้ดูแลการเดินทางด้วยเขากำลังนอนหลับอย่างสบายใจบนรถบัส เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาเห็นว่ารถบัสกำลังไปผิดทางเขาถามคนขับว่าทำไมรถบัสถึงไปผิดทางคนขับรถบัสจึงส่งเสียงดัง เขากล่าวว่ารถบัสไปถูกทางแล้ว และครูก็เริ่มทะเลาะกับเขาในขณะเดียวกันมีบางอย่างพุ่งชนกระจกหน้ารถบัส กระจกทั้งหมดเปื้อนเลือดและมองไม่เห็นอะไรเลย จากนั้นคนขับรถบัสก็ไม่สามารถจัดการรถบัสได้ หลังจากที่สะพานขาดรถบัสก็เริ่มตกลงไปในกองขยะทุกคนต่างก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัวแต่รถบัสก็วิ่งลงมาด้วยความเร็วสูง ในขณะเดียวกันคนขับรถบัสก็เหยียบเบรกและทุกคนก็ล้มลงหลายคนได้รับบาดเจ็บเมื่อรถบัสหยุดลงก็มีควันอยู่รอบสี่ด้าน ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงวิทยุบนรถบัสซึ่งมีการบอกว่ามีการโจมตีด้วยสารเคมีเกิดขึ้นด้านนอก และทุกคนต้องมาที่สถานีหลังจากนำอุปกรณ์ฟ้าของตนมาด้วยทุกคนต่างก็ตกใจ และครูก็บอกให้คนขับปิดวิทยุ จากนั้นพวกเขาก็เห็นชายคนหนึ่ง และเขาดูค่อนข้างน่ากลัวในรูปลักษณ์เอเวอร์ และเพื่อนของเธอค่อนข้างกลัว และไม่ต้องการพาชายคนนั้นเข้ามา แต่ครูของพวกเขาคิดว่าชายคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ และเขาขอให้ชายคนนั้นเข้ามา เมื่อครูเปิดประตูเขาถามชายคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องการอะไร แรนเดอร์และเพื่อนของเขานั่งอยู่ที่เบาะหน้า และค่อนข้างกลัวในขณะเดียวกันเมื่อชายคนนั้นเข้ามา เขาทำร้ายครูนักเรียนทุกคนวิ่งหนีไปด้านหลังรถบัสด้วยความหวาดกลัวชายคนนั้นต้องการจะโจมตีนักเรียนทุกคนที่นั่งอยู่ในรถบัส แต่มีบางคนหนีออกมาได้และวิ่งหนีออกไปทางด้านหลังของรถบัสเอเวอร์พยายามช่วยเพื่อนของเธอ จากนั้นชายคนเดิมก็ดึงชายคนหนึ่งขึ้นรถบัส นักเรียนทุกคนที่หลบหนีได้หนีไปทางป่าไม่มีใครเข้าใจว่าพวกเขาติดอยู่ที่ไหน และทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับพวกเขา และไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นเป็นมนุษย์หรือซอมบี้ นักเรียนคนหนึ่งพูดว่าข่าวที่เราได้ยินทางวิทยุว่าเกิดการโจมตีด้วยไวรัสขึ้นด้านนอก อาจเป็นเรื่องจริงและชายคนนั้นอาจตกเป็นเหยื่อของไวรัสแรนเดอร์ชี้ไปที่อาคารหลังหนึ่ง และบอกว่าพวกเขาสามารถซ่อนตัวที่นั่นได้ ทุกคนเริ่มเดินไปที่อาคารหลังนี้เพราะไม่มีทางอื่นที่จะช่วยตัวเองได้ในขณะเดียวกัน เด็กชายคนหนึ่งเห็นซากม้าเขาเริ่มเชื่อในข่าวลือเรื่องซอมบี้ด้วยในทางกลับกันเขากล่าวว่าชายคนนั้นอาจจะบ้า ทุกคนเริ่มเห็นอาคารเมื่อเห็นอาคารพวกเขาเรียนรู้ว่ามันอาจเป็นสตูดิโอมาก่อนแต่ตอนนี้ร้างไปแล้ว พวกเขาปิดหน้าต่างทั้งหมดของอาคารนี้ด้วยวัสดุเหลือใช้ของบ้านพวกเขาเริ่มหาอาวุธและเริ่มค้นหาสิ่งของเป็นสองกลุ่มเพื่อนของแรนเดลบอกกับเอเวอร์ ว่าเขาชอบเธอพวกเขาพบอาวุธและมารวมตัวกันอีกครั้งในขณะเดียวกันพวกเขาได้ยินเสียงจากด้านนอกและนั่นคือเสียงของเพื่อนของพวกเขาแต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียวพร้อมกับเธอชายคนบ้าคนนั้นก็อยู่ที่นั่นด้วยเขาดูแปลกและเขาได้ทำร้ายครูของพวกเขาด้วย เอเวอร์อยากจะช่วยเพื่อนของเธอแต่คนอื่นๆหยุดเธอไว้เมื่อไม่มีใครออกไปเป็นเวลานานชายคนบ้าก็ทำร้ายเพื่อนของพวกเขาและฆ่าเธอ ทุกคนที่นั่นต่างก็กลัวและเฝ้าดูทุกอย่างอย่างลับๆพวกเขาเชื่อว่าเพื่อนของพวกเขาเสียชีวิตแล้ว ทันใดนั้นคนขับรถของพวกเขาก็เข้ามาข้างในหลังจากทุบกระจกปากของเขามีเลือดออกและเขาดูแปลกมาก หลังจากเห็นสภาพของคนขับรถแล้วดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นซอมบี้จริงๆทุกคนต่างก็วิ่งหนีหลังจากกลัวเขา พวกเขาซ่อนตัวที่แห่งหนึ่งขณะที่หลบหนีต่อมาเพื่อนคนหนึ่งของพวกเขามาหาพวกเขาขณะที่กำลังหลบหนี เขามาและบอกพวกเขาว่าไวรัสอันตรายได้แพร่กระจายไปทั่วด้านนอกทุกคนกำลังติดเชื้อหลังจากหลบหนีจากซอมบี้เขาก็มาถึงที่นี่ ซอมบี้ได้มาที่นี่ขณะที่หลบหนีจากเขาพวกเขาทุกคนโจมตีซอมบี้ด้วยกันและเริ่มเดินไปตามทางแคบๆพวกเขาฆ่าซอมบี้ทั้งหมดในครั้งนี้ ขณะที่เดินผ่านเส้นทางแคบๆพวกเขาก็มาถึงห้องหนึ่งเมื่อพวกเขามาถึงห้องหนึ่งขณะที่กำลังเดิน เพื่อนคนหนึ่งของพวกเขาเห็นว่าเพื่อนของพวกเขากำลังจะกลายเป็นซอมบี้แต่พวกเขาก็จากไปหลังจากทิ้งเขาไว้ หลังจากมาถึงที่นั่นเด็กชายก็ร้องไห้มากและเขาละอายใจที่เขาไม่ได้ไปกับเพื่อนสนิทและทิ้งเขาไว้ที่นั่นคนเดียวเขารู้สึกแปลกๆทุกคนถามเขาว่าเขาสบายดีไหมแล้วเขาก็แสดงรอยซอมบี้ที่กัดที่ร่างกายของเขาเขาบอกว่าเขาสบายดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขารู้สึกแปลกๆทุกอย่าง จากนั้นคนขับรถบัสก็มาที่นั่นซึ่งยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นเขาโจมตีพวกเขาอีกครั้งคราวนี้แรนเดอร์หยิบไม้และตีเขาอย่างแรงเขาตีเขาต่อไปจนตาบอด เด็กชายที่ถูกซอมบี้กัดต้องการจะเผาทุกซอมบี้เหล่านี้นั่นเป็นเหตุผลที่เขาขึ้นไปด้านบนเพื่อนคนหนึ่งของเขามาช่วย แต่เขารู้สึกไม่ดีและเขาส่งเขากลับไปในขณะเดียวกันคนขับรถบัสคนเดิมก็มาที่นั่นและหลังจากพาเด็กชายไปเขาก็โดดลงมา ขณะที่เขากระโดดลงมาเขาควรจะตายแต่เขาไม่ตายและในทางที่แปลกเขาก็ยืดตัวขึ้นทุกคนมองดูเขาแต่ก็ตกใจ เขาไม่ตายขณะที่ตกลงมาตอนนี้ทุกคนเชื่อในซอมบี้และเรื่องเล่าของไวรัสเป็นเรื่องจริง เมื่อเห็นเช่นนี้แรนเดลจึงบอกให้ทุกคนปิดประตูและหน้าต่างหลังจากนำกระป๋องสีมาแล้วและหลังจากจุดไฟในนั้นเอเวอร์ก็โยนมันลงไป รถที่จอดอยู่ด้านล่างก็ติดไฟเพราะรถติดไฟจึงเกิดการระเบิดขึ้นที่นั่นซอมบี้ทั้งหมดด้านล่างเริ่มให้ความสนใจเมื่อซอมบี้หายไปจากด้านนอกเอเวอร์บอกเพื่อนๆว่า เธอต้องการออกไปข้างนอกเพื่อนำโทรศัพท์ของเธอจากรถบัสจริงๆแล้วเอเวอร์ต้องการคุยกับครอบครัวของเธอแต่เพื่อนของเธอหยุดเธอโดยบอกว่าคุณบ้าเหรอ อย่าทำแบบนี้คุณจะเดือดร้อนมากแต่เธอไม่ฟังใครเลย เพื่อนของแรนเดอร์ที่ชอบเธอก็หยุดเธอไว้เช่นกันแต่เธอไม่เห็นด้วยเธอต้องไปแล้วหลังจากพาเพื่อนของแรนเดอร์ไปแล้ว เธอไปที่รถบัสเธอพบกระเป๋าที่ครูเก็บโทรศัพท์ของทุกคนไว้แต่เมื่อเธอตรวจสอบโทรศัพท์แล้วพวกมันก็ปิดอยู่แผนการนี้ของเอเวอร์ล้มเหลวเอเวอร์ไม่รู้สึกดี เธอคิดว่าเธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ได้มาที่นี่เพื่อนของแรนเดลบอกเธอว่าฉันชอบสิ่งนี้ในตัวคุณที่คุณทำเพื่อช่วยชีวิตทุกคนมากมาย เธอได้ยินข้อความเดียวกันทางวิทยุที่พวกเขาได้ยินในตอนเช้าเมื่อเธอเข้าไปใกล้มีเทปคาสเซ็ตอยู่ที่วิทยุ หมายความว่าข้อความที่พวกเขาได้ยินในตอนเช้าไม่เป็นความจริง หมายความว่าทุกอย่างถูกบันทึกไว้เธอเข้าใจว่ามีคนพยายามดักพวกเขาไว้ ในขณะเดียวกันเพื่อนของแรนเดอร์ก็ฉีดอีจากด้านหลัง และพูดว่าขอโทษให้อภัยฉันด้วยแรนเดอร์ก็มาจากด้านหลัง เราได้รู้ว่าแรนเดอร์และเพื่อนของเขาได้ทำสิ่งนี้ร่วมกันเพราะทุกคนล้อเลียนพวกเขาที่โรงเรียนและประพฤติตัวไม่ดีกับพวกเขา พวกเขาต้องการแก้แค้นเพื่อนของพวกเขา พวกเขาวางแผนเรื่องนี้ทั้งหมดก่อนการเดินทางพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อค้ายาและเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่โจมตีครูตอนเริ่มต้น ไม่เพียงแค่นี้คนขับรถบัสนั้นยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยนั่นคือเหตุผลที่เขาขับรถผิดทางพ่อค้ายาได้แจ้งให้พวกเขาทราบเกี่ยวกับน้ำผลไม้ซอมบี้ ผู้คนแปลกประหลาดหลังจากดื่มมัน เมื่อเห็นพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าพวกเขากลายเป็นซอมบี้พ่อค้ายาได้ฉีดยาให้ทุกคนหลังจากผสมน้ำผลไม้ซอมบี้ลงไป เมื่อเห็นพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าพวกเขากลายเป็นซอมบี้ แรนเดลและพ่อค้ายาต้องการฆ่าทุกคนเพื่อนของแรนเดลไม่ต้องการสิ่งนี้ และพูดว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้แรนเดลมาหลังจากบอกเพื่อนๆว่า ทุกคนกลายเป็นซอมบี้แล้ว และถ้าพวกเขาพยายามทำร้ายคุณให้ฆ่าพวกเขาแต่เอเวอร์ได้ยินบทสนทนาของพวกเขาเพราะเธอได้ฟื้นคืนสติ และไม่ได้หมดสติไปทั้งหมดเมื่อแรนเดลและเพื่อนลงจากรถบัสเอเวอร์ก็ลงจากรถบัสด้วยขณะที่คลานอยู่แต่พ่อค้ายาก็เห็นเธอ เมื่อเขาพยายามหยุดเธอเธอก็เอาชนะเขาได้มากในครั้งนี้และฆ่าเขา และแรนเดอร์ไปที่อาคารและบอกพวกเขาว่าเพื่อนของเราครึ่งหนึ่งกลายเป็นซอมบี้แล้ว จึงนำอาวุธมาและถ้าพวกเขามาอยู่ตรงหน้าคุณให้ฆ่าพวกเขา ต่อมาเราเห็นว่าเอเวอร์ได้เข้ามาในอาคารและเริ่มต่อสู้กับเพื่อนของแรนเดลเมื่อเพื่อนคนอื่นๆ เข้ามาโจมตีเธอบอกให้พวกเขาหยุดและบอกทุกอย่างให้พวกเขาทราบ เมื่อเพื่อนของแรนเดลฉีดเอเวอร์เธอจึงแสดงให้พวกเขาดูและเพื่อนๆของเธอก็รู้ทั้งหมดแรนเดลมาจากด้านหลัง และบอกให้พวกเขาฆ่าเอเวอร์เธอคือซอมบี้ แต่พวกเขาไม่ทำและโจมตีเขาด้วย ต่อมาพวกเขาเห็นภาพวาดที่แรนเดลฉลองชัยชนะเพื่อนของเอเวอร์ยืนอยู่ข้างเขา และเธอเข้าใจว่านี่คือแผนการทั้งหมดของแรนเดลและพวกเขามีการต่อสู้ที่แย่มากที่นี่เอเวอร์ฉีดยาให้แรนเดลเขาหมดสติ และล้มลงต่อมาหลังจากที่ล่ามศพพ่อค้ายาไว้รอบต้นไม้แล้ว พวกเขาก็ทุบตีเขาอย่างหนัก พวกเขากำลังระบายความโกรธใส่ร่างที่ไร้วิญญาณของเขาหากเขาไม่ให้ยานี้แก่ แรนเดอร์และเพื่อนของเขาพวกเขาทั้งหมดคงจะปกติ และพวกเขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อแก้แค้น ผลกระทบเต็มรูปแบบของยาหมดลงหลังจาก 5 ชั่วโมง พวกเขาทั้งหมดเคลื่อนตัวไปที่รถบัสอีกครั้ง พวกเขาทั้งหมดเข้ากันได้ดีและกลายเป็นเพื่อนกัน ครูของพวกเขายังมีชีวิตอยู่และเขาก็ฟื้นคืนสติในตอนท้ายของ The Film เราเห็นแรนเดอร์และเพื่อนของเขานั่งอยู่หน้าครูที่กำลังสอบสวนพวกเขา เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาเสมอนักเรียนทุกคนติดอยู่ในปัญหานี้ จากภาพยนตร์เรื่องนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวที่ว่าเราไม่ควรแกล้งใครโดยไม่มีเหตุผลหรือไม่ควรล้อเลียนใครก็ได้ เป็นไปได้ว่าบุคคลนั้นอาจเป็นศัตรูที่อันตรายของคุณ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อชีวิตของคุณ พวกเขาควรเท่าเทียมกับเพื่อนๆ และดูแลพวกเขาทั้งหมด มิฉะนั้นเรื่องตลกของคุณอาจเป็นภัยคุกคามต่อทุกคนได้เรื่องตลกนี้สามารถสร้างความเกลียดชังในหัวใจของใครก็ได้ที่มีต่อคุณเหมือนกับที่แรนเดอร์และเพื่อนมีต่อเพื่อนของพวกเขาอย่าทำผิดกับใครไม่ล้อเลียนใครพร้อมกับนวดภาพยนตร์เรื่องนี้ในบทสรุปของเราจบลง